ของเดิมลูกชักแม่งขึ้นไม่สุดทำไงก็ขึ้นไม่สุด ดู เนี่ยกูบิดสุดแล้วเนี่ย บิดจนสุดคันเร่งแล้ว ลูกชักยังเหลือ ตรงนี้ตั้งไม่ได้ ถ้าถ้าตั้งตรงนี้ให้มันดึงขึ้นงี้ เวลาปล่อย แม่งลงไม่สุดอีก ก็เลยไปซื้อสายคันเร่ง เค อาร์ มา ไม่รู้อะแม่งใช้ได้ไม่ได้ ดูจากระยะตัวเนี้ยเห็นป่ะ เนี่ย ระยะชักของ ของไอตัวดึงสายเนี่ย ถ้าจากหัวชนหัวนะเห็นป่ะ เนี่ยของ เค อาร์ จะยาวกว่า นี่ของคิตตันเดิมนะ คิตตันเดิมแม่งแค่เนี้ย เดี๋ยวเราจะมาแปลงใส่
Three days later.
หลังจากหามรุ่งหามค่ำกับแค่สายคันเร่ง และแม่งบวกกับเป็นคาบูเอียงที่องศาไม่เหมือนชาวบ้านเขา สายคันเร่งผมเป็นหน้าตาแปลกๆหน่อย ไอสายตัวเนี้ยเป็นสาย Autolube นะ เส้นเนี้ยใช่สาย Autolube ของ อาร์ ซี อีกหนึ่งเส้นเอามาแปลงแล้วตรงนี้ก็เป็นสาย Autolube เดิม ตรงนี้ก็เป็นสาย Autolube เดิม แต่ว่าตัดต่อให้มันสั้นลงเพราะว่าของเดิมมันยาวมานี่ มันยาวเกินไปแล้วสายมันงอ ก็ยังใช้สายปกติ นี่เห็นไหมอ่าสิ่งที่แก้ไขกันไปเนี่ยก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ที่แปลงใส่เป็นของ เค อาร์ สายต้นตรงนี้เป็นของคิตตันเดิม ตรงนี้ก็เป็นสาย Autolube คิตตัน อาร์ ซี เหมือนกัน ตรงนี้เป็นสาย Autolube เดิม แต่ตัด เนี่ยนี่ก็จะได้ความยาวที่ยาวขึ้นแล้วผมก็มาแก้ประกับ ประกับเนี่ยแก้อยู่สองจุด ไม่รู้นะทุกคนจะเจอเหมือนกูหรือเปล่า กูเจอแต่ละอย่างอะดีๆทั้งนั้นอะทำอะไรไม่ค่อยเหมือนจะชาวบ้านเขาอะไม่ค่อยจะง่ายได้เหมือนชาวบ้านเขาบางคนก็ทำแค่จุดสองจุดแม่งจบแล้วไอ้เหี้ยกูทำแม่งเกือบสิบจุดยังไม่จบเลย เดี๋ยวตรงนู้นเสร็จตรงนี้แก้ แม่งแก้เกือบทั้งคันแล้วเนี่ยทำทั้งเส้นก็เกือบแก้ทั้งเส้นนะแม่งจะเหลือแต่แก้ผ้าเนี่ยไม่ได้แก้เนี่ย ตรงนี้แก้นะ เห็นป่ะเห็นรอยแยงป่ะ เพราะถ้าถ้าเราไม่แยงไม่ปาดตรงเนี้ยมันติดมันติดแล้วเวลาบิดอ่ะมันบิดไม่สุด แต่แม่งแม่งแลกมาด้วยข้อเสียเว้ยไม่รู้ว่ากูแยงเยอะไปหรือเปล่า พอแยงตรงนี้หมดเห็นป่ะทีแรกมันจะเป็นบ่าขึ้นมาลองไปสังเกตตัวเองดูก็ได้มันเป็นบ่าขึ้นมาผมลบไปหมดเลย พอลบไปหมดเนี่ยไอ้ประกับเนี่ยมันฟรีปกติหมุนทางนี้ได้อย่างเดียวใช่ป่ะเนี่ยหมุนทางนี้ก็คือหมุนบิดลงงี้ ทีนี้แม่งเสือกไปบิดทางนู้นได้ด้วย <laughs> มันบิดกลับทางได้ เพราะว่าไอ้ตัวขั้นตรงเนี้ยมันหักไป แต่นี่ผมก็แก้ด้วยการเอาตะปูยิงเข้าไป เอาตะปูร้อยเข้าไป เพื่อกั้นไม่ให้ตัวประกับเนี่ยมันดีดกลับมาได้ แม่มันหมุนกลับได้คือให้มันหมุนทางเดียวเป็นวันเวทางเดียว แล้วก็ถ้าระยะตะปูเนี่ยออกห่างจากนี้มากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราบิดคันเร่งขึ้นไม่สุด